ไปดูเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นหลังจากพายุเข้าบ้างค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เองรวมไปถึงภาคเหนือประสบกับปัญหาเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ครับ
PM 2.5 แต่ว่าหลังจากที่มีฝนตกลงมาค่ะทำให้คุณภาพอากาศในตัวเมืองเชียงใหม่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะคุณผู้ชมในเช้าวันนี้ต้องบอกว่าสภาพอากาศดีขึ้นค่ะสามารถมองเห็นความแจ่มใสของท้องฟ้าเนี่ยแหละค่ะเป็นสีฟ้าสดใสเลยนะคะมองเห็นยอดดอยสุเทพได้อย่างชัดเจนซึ่งก็เป็นผลมาจากฝนที่ตกลงมาทั่วทุกพื้นที่ในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมาส่งผลให้อุณหภูมิในตัวเมืองลดลงอยู่ระหว่าง 15-21 องศาเซลเซียสค่ะแล้วก็ยังทำให้คุณภาพอากาศดีขึ้นด้วยนะคะทัศนวิสัยในตัวเมืองโดยเฉพาะบริเวณรอบคูเมืองเชียงใหม่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะก็สอดคล้องกับปริมาณฝุ่นละอองในอากาศจากแอปพลิเคชัน Air 4 Thai แสดงค่า PM 2.5 ที่บริเวณตำบลศรีภูมิวัดได้อยู่ที่ 24 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรคุณภาพอากาศถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากเลยนะคะเหมาะสำหรับทำกิจกรรมทุกประเภทขณะที่ตำบลช้างเผือกและตำบลสุเทพค่ะค่าคุณภาพอากาศก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนบรรยากาศตามสถานที่ต่างๆของตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ อาทิบริเวณเชิงเขาทางขึ้นดอยสุเทพ และตัวเมืองเชียงใหม่จากมุมสูง ก็พบว่ามีสภาพอากาศที่ดีมากเช่นกัน และยังพบว่ามีประชาชนบางส่วนอาศัยช่วงที่คุณภาพอากาศอยู่ในระดับดีแบบนี้ ออกมาวิ่งออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอีกด้วยนะครับ